สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับ X กับ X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 -ray วันนี้เราจะมาเอ็กซเรย์กันนะครับว่าใครบ้างที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการมาลัยไฟเตอร์เขามีความรู้สึกอย่างไร ในการที่จะเรียกนักร้องที่ดีที่สุดเข้าค่าย และนักร้องที่ดีที่สุดนี้เป็นใครบ้าง เขาทำอะไร เขามีความรู้สึกยังไงในการมาในวันนี้ ตามผมมาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทั้งสามท่านครับ
ครับ
วันนี้มารายการมาลัยไฟเตอร์
อ่า
นะครับ
รักนักร้องก็อย่าลืมคล้องมาลัย ประมาณนี้เลยครับ
ประมาณนี้เลยนะฮะ
รู้สึกว่าพี่นุ้ยจะรักแดนเซอร์
รักแดนเซอร์ก็ธรรมดา เขาปิดทองหลังพระ เออ เราต้องให้กำลังใจเขาบ้าง
มารักแดนเซอร์อะไรล่ะ นักร้องสิ
ฮะ เออ นักร้องด้วย
เมื่อกี้เห็นซ้อมเพลงเปิดแล้วเป็นไงบ้างครับเพลงเปิด
เพราะเพลงนี้เป็นส่วนตัวผมชอบมากครับเพลงนี้เพราะเป็นเพลงละครของผมเองพยัคฆ์ยี่เกครับทางช่องเจ็ด
ครับ เรตติ้งดีมาก
ด้วยอาชีพเต้นกินและรำกิน
อย่าดูหมิ่นศิลปินกันเถอะนะ จะมีใครในเล่าเขาเมตตาและจะมาพบรักพยัคฆ์ยี่เก พยัคฆ์ยี่เก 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 เฮฮา
ครับช่วงนี้ก็กำลังเข้มข้นกำลังสนุกเลยครับ
ครับ
หกโมงสี่สิบห้าทางช่องเจ็ดครับจันทร์ถึงศุกร์
อ่าก็อย่าลืมติดตามชมนะฮะแต่ว่าวันนี้ทั้งสามท่านเนี่ยมาคล้องมาลัยนะฮะคุณบีเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวนะฮะ
ครับ ของอะไร
ค่ะ
เคยถูกคล้องมาลัยไหมฮะ
อุ๊ย ก็มีบ้างค่ะ มีบ้าง เพราะบางทีนอกจากอ่านข่าวแล้วก็ยังไปเป็นนักร้องงานเลี้ยงบ้างเหมือนกันค่ะ
เหรอฮะ
<laughs> แอบไปรับจ็อบ <chuckles>
แล้วจ๊อบเราเคยไปคล้องใครไหม
ยังไม่เคยเลยค่ะเนี่ยวัน
ยังไม่เคยเลย
วันนี้แหละ
วันนี้พระเอกลิเก
เนี่ยว่าจะคล้องคนนี้แหละค่ะ
อ๋อ คนนี้เหรอคนนี้เอาไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามีให้เลือกเรามีให้เลือก
ค่ะ อ๋อไว้ก่อนเหรอคะ อ๋อ ค่ะ
นะครับเคย
แต่ถ้าของคนนี้นะ
<chuckles>
อย่าขอเป็นแบงค์เขาไม่เอานะขอเป็นทะเบียนรถกับโฉนดที่ดิน
เอาอะไรคะ โอ้โฮ
ของให้เขาไปเขาหล่อนี่เขาหล่อนี่
โอ้
เออ
แล้วแล้วคุณฤทธิ์ล่ะครับเคยไหมฮะ
มีครับตอนถ่ายละครน่าจะมีแม่ยกมาคล้องมาลัยให้ในละครอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นพระเอกลิเกครับก็จะมีแม่ยก
อืม นี่ก็ มีแม่ยก
ไงมิโกพิน
ยกเอาไปอุ้มชูเลี้ยงดู ผมก็เคยมีแม่ยก
ครับมียกไงฮะ
ยกไปให้ผัวเขากระทืบ ยกไปให้ผัวเขากระทืบ ครับนักร้องคาเฟ่
ครับผมพี่นุ้ยนี่เคยมาแล้ว
เคยมาแล้ว
นะฮะมีประสบการณ์แล้ววันนี้มีแบบว่าอะไรที่จะแนะนำน้องๆไหมในการเลือก
โอ้โห อันนี้ก็แล้วแต่หูใครหูมัน แล้วแต่ตาใครตามันแล้วล่ะเพราะว่าตอนแรกออกมายังไม่ได้ได้ยินเสียง
เหรอฮะ ไม่ได้ยินครับ
เราก็ต้องใช้ดูว่า เอ้ย คนนี้เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะหรือเปล่า คนนี้น่าจะเป็นนักร้องมืออาชีพอะไรหรือเปล่า
ฮะครับ
โอ้คือต้องใช้แบบดูว่าถูกชะตาไหม อย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า
อาจจะเป็นไปได้
แต่ส่วนได้ยินมาว่าพี่นุ้ยจะชอบดูนักร้องชอบนักร้องดูเป็น
อ๋อ
ใช่
ดูนักร้องเป็นนักร้องคาเฟ่ใช่ใช่อะ
อันนี้อันนี้เซียนเซียนในการดูนักร้องใช่ไหมฮะ
ดูจนได้มาคนหนึ่งแล้ว ฤทธิ์เนี่ย เจียว
ตอนน้องริทพูดดูเหมือนพี่เขาระแวง ๆ เหมือนจะอะไรหรือเปล่า <laughs>
นั่นน่ะสิ อันนี้จ้องจะเอามุกอย่างเดียวเลย
อ่าแล้วฤทธิ์ล่ะครับมีไหม
ไอเราก็เราเริ่มระแวง
ครับ
ฤทธิ์ฤทธิ์มีเกณฑ์ไหมมีเกณฑ์ก่อนไหม
เอาพูดยอมรับตรงๆว่าดูไม่เป็นเลยฮะเสี่ยงดวงกันแล้วกันวันนี้ว่าจะยังไงเพราะว่าผมใหม่มาก
เน้นเลยนะเน้นเลยนะพี่จะบอกเทคนิคให้ขาวสวยหมวยเซ็กซี่หุ่นขยี้ใจเรา
แล้วทำไมอาจารย์เอาดำอ่ะแล้วทำไมอาจารย์เอาดำอ่ะ
เอาไว้ไหว้ราหูเฮ้ยไอ้นี่เดี๋ยวก็โดนทั้งคู่หรอก
โอ้
แล้วแต่เราแล้วแต่
โอ้แล้วแต่ผมนะ
คุณบีนะครับ
โอ้ก็คงจะมองตากันก่อนว่าจะแบบเอ้ยปิ๊งปิ๊งกันแล้วโอเคก็อาจจะเลือกคนนั้นเลยเพราะว่ายังไม่ได้ฟังเสียงถูกไหมฮะตอนแรก
แต่เราสามารถสอบถามเขาได้นะ
คุยกับเขาได้
ทักทายกันได้อะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยมันจะมีแบบว่าเราเนี่ยจะไปคล้องเหมือนกันเลยทั้งสามท่านอย่างเงี้ยเรามีวิธีไหนที่อยากจะได้คนที่เราต้องการเนี่ย
อย่างพี่นี่ไม่เป็นไรอยู่ที่น้องเขาตัดสินใจเพราะพี่อายุเยอะแล้ว บอกให้น้องสองคนก็ไปออดอ้อน
คุณเลยจะใช้อะไรออดอ้อน
ก็ความไร้เลียงสาความเป็นเด็กของเราเนี่ยแหละครับ
ก็ต้องดูก่อนถ้าคนที่ไปคล้องเป็นผู้หญิงแล้วเขาจะเลือกเราไหมล่ะพี่เขาหล่ออย่างเงี้ย
อ่าไม่แน่นะ ถ้าอยากได้จริงเราก็ต้องใช้กลวิธีนะ
ไม่ได้เล่ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์เอาด้วยคาถาไม่ได้หมาก็ต้องแมว ไม่ได้แต๋วก็ต้องตั๊ก บ้าบอกเข้าล็อกเลย
สวัสดีครับผมท่านแรกนะฮะ
ชื่อพี่ไก่ครับธวัชชัยบุญนาคครับเป็นเจ้าของร้านป้ายครับเปิดร้านป้ายทำสื่อโฆษณาทุกอย่างครับตั้งแต่โควิดก็หยุดกลับบ้านไปอยู่บ้านนอกเลี้ยงหมา
เลี้ยงหมา
เป็นฟาร์มหมาครับเลี้ยงเลี้ยงเพาะพันธุ์แล้วก็ผสมพันธุ์อะไรพวกนี้ครับ
ผสมเองไหมครับ
ผสมเองเนี่ยหมายถึงว่ายังไงฮะ
หมายถึงว่าจัดการเองทุกอย่างในฟาร์ม
ใส่รถไปผสมเงี้ยครับ
ได้เข้ามารายการนี้ได้ยังไงครับ
เลยเข้ามาก็มีคนติดต่อไปทาง Facebook ครับ
เขาเห็นเราที่ไหนครับ
ก็น่าจะใน Facebook ที่เล่นดนตรีสดอะไรเงี้ยครับไลฟ์ไลฟ์เพลงลง YouTube อะไรพวกนี้
คือเราเป็นนักร้องด้วย
ก็เมื่อก่อนครับก็ตอนกลางคืนก็ไปร้องเพลงบ้าง
ร้องที่ไหนฮะ
ตามร้านอาหารทั่วไปครับ
ทั่วไปเลยใครจ้างก็ไปร้อง
ใช่ครับไม่จ้างก็ไปครับฟรี
แล้ววันนี้เรามาเป็นนักร้องเนี่ยเราจะมีเสน่ห์ความสามารถอะไรเรียกมาอะไรครับ
คงต้องใช้ความโหดความดุดันเนี่ยนะครับ ขู่เอาขู่เอา
ขู่เอาเอาฟอฟอฟอ
ใช่ ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยากได้มาฟรีๆก็เลือกผมสักตัวนะครับ
ขายพวกเลยขายพวกเลยกันนะ
มีการร้องเพลงแถมหมาว่ะผมเพิ่งเห็นเนี่ย
ร้องเพลงแถมหมาด้วยถ้าคุณเลือกเขาไปนะฮะ
เลือกไว้เถอะลิศเลยเอาไปเข้าค่ายวันดีคืนดีมันไม่พอใจมันปาดคอมึง
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
คนที่สองนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ น้องเพลงนะคะบ้านอยู่จังหวัดตรังค่ะเป็นคนตรังค่ะ
เป็นคนตรัง
ใช่ค่ะ
ทำอาชีพอะไรครับ
เอาตอนนี้น้องเพลงศึกษาอยู่ค่ะแล้วก็ขายของออนไลน์ไลฟ์สดอะไรประมาณนี้ค่ะ
ไลฟ์สดไลฟ์สดนี่เราก็ต้องมีลีลาในการไลฟ์สด
โอ้เยอะเลยค่ะพี่ค่ะ
อ่าไหนลองลองลองแบบว่าไลฟ์สดขายของหน่อยครับ
ให้ขายอะไรดีคะ
วันนี้ขายครีมขายครีม
ขายครีมซื้อเถอะค่ะพี่ขาครีมค่ะครีมทาแล้วจะสวยมันหนูแต่ถ้าทางที่ดีอย่าซื้อค่ะเพราะหนูก็สวยเกินไป หนูว่ามันไม่โอเค หนูไม่น่าขาย อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วหนูขายอะไรทุกวันนี้ขายอะไรครับ
อ่าหนูขายเป็นแกงไตปลาค่ะ
เอาลองขายแกงไตปลาก็ได้
พี่คะ ลองชิมแกงไตปลาหนูไหมคะ มันจะเสร็จอะไรนะ มันจะเผ็ดมันจะแซ่บหนูเลยค่ะพี่
เห็นบอกว่าเวลาขายออนไลน์เนี่ยบางครั้งในระหว่างที่เราขายอยู่เนี่ยบางคนเขาก็มาต่อว่าเรา
ใช่ค่ะ
เราเถียงกลับไหม
เถียงกลับค่ะแต่ว่าแบบเบา
ๆเบาๆ
เดี๋ยวหนูเซ็นเซอร์คำให้นะคะ
อ่าเซ็นเซอร์ให้
หนูแปลได้ค่ะหนูแปลได้
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าเบลอเลยมาซื้อของทำไรไปไปซื้อที่อื่นไปไม่ต้องมาซื้อที่ร้านนี้เลยไป
เดี๋ยวนะบีแต่พี่อ่านปากแล้วคำแรกไม่ใช่นะ
เราเซ็นเซอร์ไว้เซ็นเซอร์ไว้
เคยร้องเพลงไหม
เคยค่ะพี่
ร้องที่ไหนครับ
หนูก็รับงานคอนเสิร์ตด้วยคืองานคอนเสิร์ตทั่วไปทั่วประเทศเลยค่ะ
ทั่วประเทศเลย
ใช่แต่ว่าช่วงโควิดก็พักมาประมาณสองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วนะก็เป็นธรรมดานะครับโควิดนะฮะเราก็ต้องดูแลรักษาตัวก่อน
ใช่ค่ะ
นะฮะไม่เอาตัวไปเสี่ยง
ค่ะ
เราก็เลยมาไลฟ์สดที่ที่ว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่
เอาเริ่มเริ่มไปไลฟ์สดได้ยังไง
หนูอ่ะจะเป็นคู่จิ้นกับพี่แน้มพี่แน้มปลากรอบอ๋อค่ะก็ไปไลฟ์สดกับพี่แน้มเพราะว่าหนูทำคลิปล้อเลียนแล้วก็พี่แน้มก็เลยเรียกไปไปไลฟ์สดด้วย
พี่แน้มก็เคยมาในรายการนี้เคยดูไหมครับ
เคยดูค่ะหนูติดตามเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ปวดหูปวดหูไม่ใช่เยี่ยมมากค่ะคือแบบโอ้เก่งมากเลยร้องเพราะมากเลย
พูดออกมาจากใจจริง
ค่ะค่ะค่ะ จริงหนูจริงใจมากเลยค่ะพี่
เหรอพี่แน้มเนี่ยเขาร้องเพราะมากใช่ไหม
ร้องเพราะค่ะ
เพราะว่าเขาเขียนเนื้อเพลงที่มือ แล้ววันนี้
ของหนูเหรอคะที่มือไม่มีค่ะพี่
มีที่ไหนคะ
มีที่ขามีที่ขาค่ะ
เขียนเขียนแล้วจะเวลาร้องมันจะดูยังไงล่ะฮะ
แบบไม่เป็นไรค่ะหนูหนูค่อยมุดลงไปเผื่อว่าแบบเป็นท่าเต้น
ท่าเต้น
ท่าเต้น
ลีลาเป็นลีลาไปอ้าวเดี๋ยวติดตามเขานะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับในรายการมาลัยไฟเตอร์นะครับผม
ถ้าพี่จีบสาวพาณิชย์แล้วพี่มีสิทธิ์ไม่เชื่อลอง
นี่ไปชมคนที่สามเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่อลูกหมีนะคะอรมาเทพศรีจ้าทำวีเจค่ะในแอปแอปวีโก้
อ๋อนี่เป็นวีเจในแอป
ด้วยรูปร่างตัวเองอย่างนี้ก็เลยเอาเป็นเอกลักษณ์ตัวเองมากกว่า
รูปร่างเหมือนแมวเลย
น่ารักใช่ไหมคะ
เนื้อน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
เป็นเป็นหมีก็เลยใช้ชื่อลูกหมีในแอป
ใช่
อ้าวแล้วเป็นนักร้องตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งแต่ปปสามค่ะก็คือประกวดงานวัดเป็นงานแรก
เป็นไงบ้างผลการประกวด
จำไม่ได้แล้วค่ะมันนานมากแล้วแค่รู้ว่าตัวเองได้แต่งตัวสวยขึ้นเวทีก็ภูมิใจแล้วค่ะ
แล้วฮะแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
เปิดร้านเสริมสวยค่ะ
ทำที่ไหนทำที่ไหนครับ
ที่บ้านค่ะ
ที่บ้านบ้านอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่สุรินทร์ค่ะใช่
เราก็เลยแต่งตัวเหมือนสัญลักษณ์สุรินทร์
ใช่ค่ะน่ารักไหมล่ะ
น่ารักสิคะ
น้ำหนักสี่สิบห้าเองนะคะเนี่ย
เหลือสี่ห้ากิโล
สี่สิบห้าตันค่ะ
อ่าวันนี้จะใช้เสน่ห์อะไรในการเรียกมาลัย
ความน่ารักของหนูล่ะค่ะใช่แล้วก็ พี่เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
สี่ห้า
สี่ห้า
ใช่ค่ะ
สี่ห้าสี่ห้าอันนี้ไม่ใช่คนละถังแล้วค่ะ สี่ห้าสี่ห้าตรงเป๊ะเลยฮะวันนี้จะใช้ความเซ็กซี่ของเราในการเรียกมาลัย
ใช่ค่ะความน่ารักของเราด้วยค่ะ
ความน่ารักก่อน
เหมือนเกาหลี
เราทักทายภาษาเกาหลีได้ไหม
ได้ค่ะเพราะหนูเป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่งอ่ะคุยเลยครับเชิญ
กราบสวัสดีไม่เอาบังประโอนกรุบกรุบคะเนียจ้า
เกาหลีไหนวะเนี่ยพี่พูดได้เกาหลีเนี่ย
อ้าว
ยายยายขแม่บ้าน
สเดนะ
ขแม่ขแม่รบบาตเนบขแม่สระสรินบาน
จ้าโฮบาตนับจ้า
ว้ายมันอยู่กรุงโซลมันอยู่กรุงโซล
โอเคเดี๋ยวเราไปชมกันว่าเขาจะใช้ความน่ารักของเขายังไงในการเรียกมาลัยนะฮะ
สาวบางโพนั้นโก้จริงๆพอค่ะ
สาวบางโพนั้นโก้จริง
พอแล้ว
ไอเนี่ยเสียงดีสุดเลย
มองไปละทางไหนละก็ติดมองไปทางไหนละก็ติด
ถ้าร้องงี้อย่าร้องดีกว่า
เฮ้ยดิฉันก็แต่ละคนเนี่ยทำเป็นออม
เสียงแข็งแรงหมดทุกคนแหละ ยิ่งกุมารจีนนะได้เนี่ยเสียงดี
ได้แน่นอนมาลัยพร้อม